<laughs> มาหาลูกสาว
ไหนอ่ะมึงมาถ่ายรูป
วิดีโอ
แอ๊กอยู่เนี่ย
วิดีโอ <laughs> ชั้นสี่
เห็นไหม
โอ้ ร้อนเนาะ ก็เหมือนเขาปิดเองอัตโนมัติเลยนะ งดการสนทนา ขอบคุณทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็น ตึกอนันต์ชั้นสี่นะคะ เป็นหอผู้ป่วยเด็ก ที่นอนเนาะ น้องเขาไม่สบายแล้วก็หมอให้นอนโรงพยาบาลนะคะ จะเป็นหอผู้ป่วยเด็กนะคะ อันนี้ลุงมาหาลูกสาว ลูกสาวทำงานตรงหอผู้ป่วยเด็กนี่แหละค่ะ แวะมาทำธุระก็เลยว่ามาหาลูกสาวให้รู้จักที่ทำงานลูกสาวหน่อยค่ะ เผื่อมีอะไรได้มาหาลูกสาวนะคะนี่ก็เลยถ่ายรูปให้ลุง action อยู่ตรงหน้า <laughs> หน้าห้องเด็ก <laughs> นี่ค่ะ ลูกสาว ลูกสาวออกมาเอาเอกสารมาให้นะคะ นี่ค่ะ รถเยอะ รถเยอะกำลังเอารถออก กำลังเอารถออกเนี่ยดูทุกคน อันนี้ประมาณบ่ายสามบ่ายสามสิบห้านาที กำลังจะกลับบ้านกันแล้วเอามอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์มาเก็บไว้ตรง ที่ เก็บรถนะคะ ทีนี้ก็เอาออกยาก มาแต่เช้าแต่ว่าเอาออกยากมากเลยทุกคนดูนี่ลุงเหิม ลุงเหิมกำลังค่อยๆกระตึบกระตึบออกมา ออกมาได้แล้ว ฟิว จอดรับ